สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ลัคนาสิงห์หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณนะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะคะ คลิปรายราศีจะทำเดือนละครั้งนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการงานการเงินครึ่งแรกจะเป็นความรัก ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินนะคะ จะดูให้นะจ๊ะมาดูกันค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยนะคะ พลังงานหลักนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่6ไม้เท้า6ไม้เท้าเป็นไพ่ของตัวคุณนะคะ ในระบบความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าจะต้องชนะให้ได้ จะต้องประสบความสำเร็จ เป็นความสัมพันธ์ที่คนใดคนหนึ่งอาจจะอยู่ในจุดที่ใครๆก็สนใจนะคะ หรือ ตัวคุณเองหรือแม้แต่ตัวเขากำลังพยายามที่จะทำตัวเองให้ได้ไปอยู่ในจุดที่สนใจ นะคะ แล้วก็เอาชนะความสัมพันธ์นี้ให้ได้ด้วย นะคะ ไพ่6ไม้เท้านะ ไหนดูซิคู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะมาดูกัน เรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง เจส คู่กรณีเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่ทำงานอยู่ในแบบ พวกเกี่ยวกับวงการแพทย์ก็ได้นะคะ หรือว่าชาวราศีพิจิกนะคะ มีไพ่เดท มีไพ่8เหรียญ มีไพ่3ดาบ แล้วก็มีไพ่10เหรียญ หน้าไพ่พี่มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบลงไป โดยที่ต่างคนอาจจะต่างทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำงานตัวเอง แล้วก็ อยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองต่อไป โดยที่แบบ ทั้งที่ใจก็เจ็บไปหมดแล้วอะ ร้าวไปหมดแล้วนะคะ ไพ่3ดาบ เพราะว่ามันมีความผูกพันอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทิ้งสถานการณ์ปัจจุบันได้ เพราะ6ไม้เท้ากับไพ่10เหรียญขึ้นมา นั่นแปลว่า ผูกพันก็จริงนะ แต่หน้าตาก็ต้องมาก่อน สถานะทางสังคมต้องมาก่อน บางท่านมีคู่แล้ว ก็ไม่สามารถทิ้งคู่ของตัวเองได้นั่นเองนะจ๊ะ ถึงแม้จะผูกพันกันมากแค่ไหน ขอไพ่ให้สถานการณ์ปัจจุบันหน่อยนะคะ ไพ่ Judgment เนาะ เหมือน ตัวคุณเอง อยู่ในโหมดที่ ต้องการการปลดปล่อย บางท่านนะรอดละ แต่บางท่านอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังรอที่จะรอด รอที่จะรอดจาก ความรู้สึกที่มันไร้ค่า ความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่า ไม่มั่นคงในจิตใจตัวเอง คุณกำลัง จะพยายามไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน บางท่านคือมุ่งไปที่การงานการเงินไปเอาชนะในเรื่องความรู้สึกตรงนั้นไปเลย เพราะมีความรู้สึกว่าทำงานไว้ทำเงินไว้ให้ทำตัวเองให้มันยุ่งๆเข้าไว้อะ อย่างน้อยๆมันก็เป็นตัวที่จะทำให้เราไม่ต้องเอาใจเราอะไปโฟกัสกับ เรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกเสียใจ หรือโฟกัสที่ตัวเขาที่ทำให้เขามามีเขาเรียกว่าไง มีอำนาจเหนือจิตใจเราจนทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง คู่กรณีเป็นธนูได้ด้วยเห็นไหม หรือเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ ไหนดูซิ คุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าดาบ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่หกเหรียญ ไพ่แปดถ้วย แล้วก็ไพ่ ควีนส์ถือเหรียญ โอเค บางท่านเป็นสายเปย์เนาะ บางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้กลับมาด้วยนะ อ่ะ ขอไพ่ให้เขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่แฮงแมนเนาะ มีไพ่ Judgment นะคะ มีไพ่ The Fool นะ มีไพ่ Emperor นะคะ และมีไพ่เก้าเหรียญ โอเค ได้ไพ่3ถ้วย มาดูกัน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในขณะที่ถ้าคุณคือผู้ที่ถูกกระทำ คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณไปเจอคนที่ค่อนข้างที่จะมี ความเจ้าชู้เลยแหละ มีทางเลือกตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองอยู่กับความสัมพันธ์ที่นอนไม่หลับมาโดยตลอด ตื่นกลางดึกบ่อยๆ ความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกหวาดระแวงอ่ะ บางท่านให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินไปแล้ว หรือบางท่านทุ่มเท ทุ่มเทลงไปในหลายๆด้าน เป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้แต่เป็นผู้ให้แต่คุณไม่เคยได้รับมันเลยอะ มันเลยทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องเดินจากมา จะต้องจากสิ่งที่ฉันปรารถนาออกมาเพื่อที่จะมาเยียวยาดูแลรักษาตัวเอง เหมือนโหมดรักไม่รุ่งพุ่งไปรวยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะเป็นควีนถือเหรียญเนี่ย เป็นหน้าไพ่ของคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองและในเมื่ออยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ work ก็ออกมาดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง นะคะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอยู่กับ ถามว่ามันเสี่ยงไหมคุณก็อยากที่ดีกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะการเสี่ยงเดินออกมาถึงแม้ว่าจะรู้ตัวว่าจะต้องโสดหรือว่าต้องเหงา แต่มันก็ดีกว่าอยู่ตรงนั้นนะคะหน้าไพ่คุณเนี่ย ถ้าในกรณีที่คุณคือผู้ที่กระทำนะ เขายังมีอุปนิสัยหรืออะไรหลายๆอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ มันยังไม่ครบแล้วถ้าให้เทียบกับการที่ถ้าตัวคุณจะต้องมีคนที่ไม่ครบก้าวเข้ามาในชีวิตมันกลายเป็นภาระของคุณ คุณเลือกที่จะทิ้งคนคนนั้นไว้ตรงนั้นไม่ใช่ว่าคุณ ไม่รู้สึกอยากที่จะตอบแทนเขานะคุณก็รู้สึกอยากที่จะตอบแทนแต่ การตอบแทนนั้นมันอาจจะหมายถึงพันธสัญญาหรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันเลยทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่า อาจจะต้องปล่อยเขาไว้ตรงนั้นรู้ว่าปล่อยเขาไว้แล้วเขาจะเครียดเขาจะเสียใจ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะคะหน้าไพ่เขาถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ในหัวเขา นะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการการปลดปล่อยเขาต้องการการเริ่มต้นใหม่ นะแต่มันยากมากเลยสำหรับเขาอะนะคะมันยากมากเลยเพราะเขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างเขาจริงจัง มากๆแล้ว เขาจริงจังเขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณไปแล้วอะ เขารู้สึกขั้นนั้นไปแล้วนะคะแล้วตัวคุณเองยังทำเป็นไม่สนใจเขา ถึงแม้ว่าถ้าคุณยังไม่ได้เลือกใครอะไรเงี้ยหรือแม้ถ้าคุณเลือกใครไปแล้วแล้วกลับมาโสด คุณก็ยังไม่เลือกเขาอยู่ดีอะ มันเป็นแบบนี้มันเจ็บมันเสียใจนะคะรู้สึกว่าสิ่งที่ให้ได้เต็มที่ก็อาจจะมีแค่คนที่เป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนกินแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนใจนะคะ หน้าไพ่เขาถ้าเขาคือผู้ที่กระทำให้คุณเสียใจความสัมพันธ์นี้คุณยังขาดคุณสมบัติอีกหลายข้อ ที่จะไปต่อกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่จริงจัง เขาเป็นคนที่จริงจังเขาเป็นคนที่ทำอะไรเป็นแบบเป็นแผนทำได้จริงแล้วก็ค่อนข้างออกคำสั่ง ในขณะที่ตัวคุณเอง เคว้งคว้างและล่องลอย สิ่งที่คุณทำในหลายอย่างเนี่ยมันยังจับต้นชนปลายไม่ได้แล้วก็คาดหวังไม่ได้มองไม่เห็นอนาคตร่วมกันในขณะที่ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะดี หรือเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังมีความเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นสายชิลอาจจะเป็นสายที่ทำอะไรลงไปไม่ได้ยั้งคิด ไม่ค่อยผ่านกระบวนการความคิดสักเท่าไหร่ แต่มักจะทำอะไรลงไปเพราะว่าอยากที่จะทำ แล้วหลังจากนั้นส่วนมันจะ success หรือไม่ success สำเร็จไม่สำเร็จ คุณไม่ได้สนใจ แต่คนคนนี้ตรงกันข้าม คนคนนี้จะสนใจแล้วก็ อยากได้อะไรอย่างที่มันจับต้องได้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไง เซลฟ์มากเกินไป มั่นใจมากเกินไปด้วยนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เขาให้ได้ ถ้าเขาดึงคุณมาเป็นหุ้นส่วน หรือมาเป็นคนที่ทำธุรกิจร่วมกันได้ มันดี เพราะคุณเป็นคนที่มีโหมดกล้าได้กล้าเสีย และมีโหมดใน เรื่องความคิดสร้างสรรค์ที่มันนอกกรอบ คุณจะช่วยเขาได้เยอะ ประมาณนี้ค่ะ ไหนมาดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Queen ถือดาบ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่สองเหรียญ ไพ่ห้าถ้วย หน้าไพ่เนี่ยนะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยังเป็นไปในลักษณะของ การปิดกั้นอยู่อ่ะ มันมีคนหนึ่งที่ยังเสียใจอยู่ค่ะ รู้ว่ามันหนีกันไม่พ้นหรอก บางคนยังต้องทำงานอยู่ด้วยกัน บางคนยังต้องมีสังคมเดียวกัน ทำงานอยู่วนๆเวียนๆกัน แต่พี่มองว่าด้วยความเสียอกเสียใจของใครคนใดคนหนึ่งในอดีตเนี่ย ทั้งๆที่สถานการณ์นั้นมันผ่านไปแล้วค่ะ จะยังคงมีการบล็อก มีการปิดกั้นอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ยังไม่ดีขึ้น ยังไม่มีแนวโน้มของการที่จะได้มาเหมือนแบบ จะได้คืนดีกันในเร็วๆนี้อ่ะ มันเป็นหน้าไพ่ของไพ่หกไม้เท้าเนาะ การประสบความสำเร็จมันอาจจะยังไม่ถึงช่วงระยะเวลาที่พร้อมก็ได้นะ เหมือนแบบถ้ากลับมาก็ต้องปังปุริเย่มากกว่านี้หรือเปล่า เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ มีไพ่สี่ดาบ มีไพ่ห้าเหรียญนะ มีไพ่ Justice ขอโทษนะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ หน้าไพ่เนี่ยตอนนี้เขาก็ยังอยากพักอยู่นะ ไพ่มันเป็นไพ่อยากพักอยู่ ต้องพักก่อน เพราะว่ามันมีความรู้สึกของคนใดคนหนึ่งที่ยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและรู้สึกถึงการไม่ได้รับเลือก ไม่ได้รับในการเข้าร่วม ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ตรงนั้น ความสัมพันธ์นี้ผ่านการลงทุนไปเยอะ แล้วมีความรู้สึกว่าถ้ามันคือคนที่ทำงานด้วยกัน คือคนที่รู้จักกัน คือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันน่ะ ถ้ามันกระทำการอะไรลงไปแบบผิดพลาดผิดขั้นตอนหรือคิดผิดอะไรเงี้ย มันจะส่งผลต่อสิ่งที่ลงทุนไว้ล่วงหน้านะคะ มันจะส่งผลเพราะฉะนั้น เขายังคงนิ่งอยู่นะ แต่เขาไม่ได้ทิ้ง มันเป็นไพ่ของคนที่อาจจะรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเลิกน้อยใจก็ได้ อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Queen ถือไม้เท้านะคะ ไพ่5ดาบ ไพ่8ดาบ ไพ่ The Empress หน้าไพ่เนี่ยลักษณะคนทั่วไปที่คุยคือคนที่เข้าหาเขานะคะอาจจะด้วยเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนคนนี้เขามักจะมีวลีหรือมีประโยคหรือคำพูดอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียหน้า ไพ่5ดาบเป็นไพ่ของคนที่ทำให้รู้สึกอับอายเสียหน้าแล้วก็หลีกเลี่ยงเลี่ยงไปเองอะ เนี่ย เหมือนเป็นประโยคที่เหมือนแบบผลักลงไปอะแบบอย่ามาอยู่ตรงนี้หรือไปหรืออาจจะมีประโยคหรือการกระทำที่มีความรู้สึกให้รู้ว่าไม่อยากคุยอะอาจจะโดนเงียบใส่หรืออาจจะโดนอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองอะไม่ได้มีคนคุยเยอะมากขนาดนั้นแต่ถ้าในกรณีที่ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของ third party ใช่คนที่เขาคุยคือ คู่ชีวิตเขาแค่นั้นเอง นะคะคนที่เขาเลือกไว้แล้วว่าจะเป็นคู่นั่นแหละนะมีเกณฑ์ที่คุณและเขาจะได้ commitment หรือว่าปรับความเข้าใจกันบ้างไหมคะ ไหนดูซิ ได้ไพ่3เหรียญ ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ ได้ไพ่ Tower ได้ไพ่8ไม้เท้า มีเกณฑ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ จะสื่อสารติดต่อมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะจะมีการได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารได้ติดต่อกันมาเพราะว่ารักอะค่ะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวปัจจุบันทันด่วนแบบมันไม่ใช่วาระที่มันจะได้คุยอะ มันไม่ใช่วาระเช่นไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันปีใหม่ไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ามันต้องเข้ามาคุยได้ละ ไม่ควรปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปแบบนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณ The World นะ ไพ่เด็กถ้วยอันนี้ชัดเจนมากว่า เขาจะพุ่งเข้ามาหานะแล้วเขาจะบอกว่าคุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขาเลยอะ เขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิตรู้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นภาระมันอาจจะเป็นความหนักความเหนื่อยแต่ว่ายังไงเขาก็ยังยืนยันที่จะทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ไพ่ The World มันขึ้นนะบางท่านเป็นความสัมพันธ์ของรักทางไกลได้ด้วยตัวคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะต้องสื่อสารกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะแต่ว่าก็ยังคงมีความรักมีความรู้สึกที่ดีต่อกันตรงนี้6ไม้เท้าในที่นี้ ไพ่ในความหมายโบราณคือการกลับมาคืนดี นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะจ๊ะ ไพ่ Scholar Reverse Scholar Reverse นะคะ ไพ่ Friend ความสัมพันธ์นี้บางท่านคนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว อยู่ในวงโคจรเดียวกันอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมีคนใดเป็นคู่ชีวิตไปแล้ว ความสัมพันธ์นี้ยังยินดีที่จะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพราะว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันยังมีความเสียใจขอโทษค่ะ และความสัมพันธ์นี้ไพ่ Death Reverse ชัดเจนว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์นี้ขาดการดูแลรักษานั่นเอง แต่เดี๋ยวมันจะได้มีการกลับมานะคะซึ่งพี่เมย์ไม่รู้นะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ บางท่านกลับมาแล้ว บางท่านยังไม่กลับ แต่ว่าหน้าไพ่อะเกณฑ์การได้กลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันมีแน่ๆในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอย่างน้อยมีคนนึงยังเสียใจอยู่ การกลับมาเป็นคู่ชีวิตอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็ได้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะคะ ในส่วนของการงานการเงิน ประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นะ พี่มองว่าคุณจะเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆเลย จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณหลายๆคนค่ะ เป็นที่ปรึกษาได้ที่ดี คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากพัก แต่ว่าคุณจะยังไม่ได้พักหรอกนะคะ หน้าไพ่เป็นไปในลักษณะการทำงาน ที่ก็เหน็ดเหนื่อย การเข้าสังคม การอยู่ในกลุ่มเพื่อน ทั้งญาติ ทั้งแฟน ทั้งคนรอบตัวหลายล้อมคุณนะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าจริงๆอยากอยู่คนเดียว เพราะว่ามันเหนื่อยมากเกินไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองเนี่ย ถ้าทำงานเกี่ยวกับสีเทาๆหน่อยเนี่ย จะดีนะคะ จะค่อนข้างมีเกณฑ์การที่มีรายได้หมุนได้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะใช้เงินอย่างระมัดระวังไพ่สี่เหรียญมันขึ้น นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้อง รู้ว่าจะต้องมีรายจ่ายอะไรเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องกันเงินไว้ให้ดี มีรายจ่ายรอคุณอยู่นะในเดือนนี้นะคะ ในแบบที่แบบเช่น ค่าเทอมลูกที่จะต้องเตรียมไว้คือกักไว้สำหรับนี้แล้วเดือนหน้าต้องไปจ่าย หรือค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ หรือค่าซ่อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นในลักษณะของฉุกเฉินหรอก แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ก้อนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องจ่ายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การออกไปสังสรรค์กับคนรอบข้างเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากปฏิเสธ บางครั้งก็อยากอยู่คนเดียว เพราะว่ามันผลาญเงินคุณค่อนข้างเยอะ แต่คุณทำไม่ได้หรอกนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องหมดไปกับภาษีสังคมค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นเดือนมหาชนนะคะ ตัวคุณเองจะต้องอยู่กับคนมากมายหลายกลุ่ม มีคนเข้าหาหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ประหยัดมัธยัสถ์แล้วกัน แต่ว่าคนเหล่านี้ค่ะที่เข้ามาจะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะคะ มีอะไรเนี่ยปรึกษาได้เล่าได้ ฝากผีฝากใครได้นะคะ เพราะตัวคุณเองอ่ะที่มันเป็นอย่างนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยนะ คุณเป็นคนที่เก่งหลายอย่าง The Magician เป็นคนที่รู้รอบด้านนะคะรู้รอบด้านเก่งไปหมดอะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ใครๆก็แล้วแต่พยายามที่จะเข้าหาคุณ มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะเพราะว่ามันจะได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็เขาให้ความสำคัญกับเรา นะคะเขาให้ความสำคัญกับตัวเราเพราะฉะนั้นเขาเลยเข้ามาหาเรา นะเพราะฉะนั้นอย่าอ่อนอกอ่อนใจไปดีแล้วค่ะพยายามสู้ไปทำไปแต่ให้ระมัดระวังแค่ในช่วงของ การที่ตัวคุณเองจะต้องหมดเงินไปกับภาษีสังคมและเสียเวลาไปกับภาษีสังคมเยอะ แค่นั้นเอง นะคะก็ ประมาณนี้สำหรับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะจบไปแล้วสำหรับคลิปความรักการงานการเงินนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ Subscribe Like Comment นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะแอดไลน์มาค่ะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ